ก็แพ็คก็ ปิดเทอมก็เลยพากันมา ยังไม่ได้เอาออกจากกระเป๋า
ที่พี่บอกว่าเด็ดมะละกอ กับผักอ่ะมาทำกับข้าวกินเนี่ยวันนี้เด็ดอะไรมาทำอะไรกินครับ
อ๋อ มะละกอค่ะ มาแกงแกงส้ม วันที่ยี่สิบสามเมษายนไม่ได้ ก็ตอนแรกคือกะว่าจะมาเยี่ยมพี่สาวกับแม่ที่เนี่ย แล้วพอดีว่าลูกสาวปิดเทอมก็เลยพากันมา มาเที่ยวที่เมืองเลย แล้วพอดีพี่สาวก็ติดธุระ ด่วนลงไปใต้ ก็เลย ก็เลยพี่ก็ไปติดอยู่ที่ใต้ แต่เราก็ติดอยู่ที่นี่เหมือนกัน ก็เลยทำอะไรไม่ได้
แล้วพี่ไม่มีญาติพี่น้องที่นี่เลยเหรอ
ที่นี่ไม่มีเพราะว่าเขาลงใต้หมดเลย มันอยู่ในช่วงฤดูที่เขายังไม่ได้กรีดยาง มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ ปิดกรีดอะ แล้วก็ก็ลงไปใต้ และส่วนพี่ถาวยังอยู่ที่นี่ตอนแรกอะ แต่ว่าเพิ่งลงไปตอนวันที่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสี่ ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่แหละ
ก็แสดงว่าครอบครัวพี่เนี่ยที่ลงมาเที่ยวนี้เนี่ยติดโควิดนี้มาประมาณเดือนกว่า
เดือนได้ค่ะ ได้ได้ประมาณนั้น เพราะว่าเราอ่อนขึ้นมายี่สิบสามยี่สิบสี่ แล้วพวกวันที่ยี่สิบห้ามายี่สิบหกนี้เขาจะเขาประกาศเคอร์ฟิวอะไร ก็เลยเดินทางขึ้นมาไม่ได้
แล้วพี่คิดยังไงครับที่ลงเฟซขอความช่วยเหลือ
ติดแล้ว ก็ตอนแรกเห็นข่าวในเฟซตรงหาดใหญ่ที่บ้านตัวเอง เห็นเขาลงว่าแจกไอ้พวกข้าวสารอะไรกันแบบนี้ ก็เลยอยากรู้ว่าที่เมืองเลยมันมีไหมอะไรประมาณนี้ เพราะเราเป็นคนต่างถิ่นแล้วก็ ไม่รู้ถ้ามันมีก็ดีอะค่ะ แต่ว่าได้จะได้เอามาเก็บไว้ไว้ลูกอะไรอย่างเนี้ย
น้องไมค์ น้องมายมาติดโควิดอยู่ที่เมืองเลยเนี่ยแล้วคิดถึงบ้านอยากกลับไหม
โอ้ยอยากกลับ
ยากค่ะ
<laughs> ร้องทุกวันตอนเล็ก
นะ แล้วตอนนี้ลำบากไหม
ก็ลำบาก
นะแล้วทุกวันนี้นี่เวลากินข้าวนี่ส่วนใหญ่จะเป็นอะไร
จะเป็นผัดผักค่ะ น่าจะเป็นผัดผักไอ้พวกผัดผักบุ้งผัดมะละกอเป็นส่วนมากค่ะ
แล้วไปเอาผักบุ้งกับมะละกอที่ไหน
ก็ไปเก็บตามคลองตาม
ๆเรือนเขาที่มันเจ้าข้างบนเนี่ย
ตามบนเขาที่
มันมีอยู่ ในสวนพวก
อืม อืม